ขั้นแรกนะครับเราใส่ น้ำกะทิลงไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่พริกแกงเขียวหวานลงไปนะครับ คนกะทินะครับกับ พริกแกงเขียวหวานจนเข้ากัน ครับ จากนั้นเราใส่กุ้ง ลงไปนะครับ เบาไฟนิดหน่อยนะครับเดี๋ยว กะทิจะไหม้นะครับ เราผัดจน พริกแกงเขียวหวานกับกะทินะครับแล้วก็กุ้งเนี่ย เอาให้มันสุกเลยนะครับ จากนั้นนะครับเรากุ้งสุกประมาณ 80-90% นะครับเรา ดึงชักกุ้งออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวพอเวลาถ้าเราเคี่ยวไปเนี่ยครับกุ้งมันจะ สุกมากจนเกินไป นะครับ จากนั้นเราจะใส่ มะเขือลงไปนะครับ ใส่กระชายลงไป แล้วก็ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปนะครับ มะเขือพวง ผัดจนมะเขือสุกนะครับ สมมุติว่าเราดูกะทิเนี่ยครับมันแห้งไปนะครับเราก็เดี๋ยวเราเพิ่มกะทิใส่เข้าไปอีกนิดนึงนะครับ เราสามารถเพิ่มกะทิถ้าคนไม่ชอบกะทิสามารถเพิ่มน้ำลงไปได้นะครับ นะครับสังเกตนะครับ มะเขือเราเริ่มจะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเบาไฟสักนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะใส่สปาเกตตี้ลงไป นะ ตัวนี้นะครับจะเป็น แบบผัดนะครับผัดแห้ง ในส่วนของมะเขือนะครับสมมุติว่าถ้าเกิดกลัวมะเขือมันไม่สุกใช่ไหมครับเราสามารถนำมะเขือเนี่ยครับไปทอด ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาใส่ที่หลังได้เช่นกันครับ จากนั้นนะครับเราก็ ใส่ใบโหระพาลงไป จากนั้นนะครับใส่พริกชี้ฟ้าแดงลงไป ตามด้วยกุ้งนะครับกุ้งที่เราแยกออกมาครับ โอ้กลิ่นหอมมากเลยครับตอนนี้ พริกแกงกับกะทิเนี่ยครับก็จะซึมเข้าไปในเนื้อของเส้นสปาเกตตี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้สปาเกตตี้รูปร่างประมาณนี้นะครับ กลิ่นหอมกระชายขึ้นมา เรียบร้อยแล้วนะครับสปาเกตตี้แกงเขียวหวานผัดแห้งนะครับตัวนี้เราจะใส่ในส่วนของกุ้งนะครับ